Live your life for just one night, no looking back. 'Cause tonight will make it right. And I can't tell you, you have to see. Let me show you, I'll set you free. A world unknown, pure ecstasy. No looking back, just come with me. Live your life for just one night, no looking back. 'Cause tonight will make it right. And I can't tell you, you have to see. Let me show you, I'll set you free. A world unknown, pure ecstasy. No looking back, just come with me. Live your life for just one night, no looking back. 'Cause tonight will make it right. And I can't tell you, you have to see. Let me show you, I'll set you free. A world unknown, pure ecstasy. No looking back, just come with me. Live your life for just one night, no looking back. 'Cause tonight will make it right. And I can't tell you, you have to see. Let me show you, I'll set you free. A world unknown, pure ecstasy. No looking back, just come with me. Live your life for just one night, no looking back. 'Cause tonight will make it right. And I can't tell you, you have to see. Let me show you, I'll set you free. A world unknown.
ครับบางต้นครับสมัยก่อนผมเป็นไงครับ
สมัยก่อนไอ้เทพมันสอนผมเดาะไข่ครับมันเก่งมากช่วงพีคมันเดาะไข่จิ้งจกโชว์ผมครับผม ไปนอนเล่นอย่างเงี้ยเดินเล่นอย่างนี้เปล่าเดี๋ยวเพื่อนมา
เออ ไอ้แป๊บ มึงไม่รู้โลกเหรอ
มึงไปไหนอีกอ่ะ โอ้ยอย่างนี้นะทิ้งลูกเลย
คือผมก็ไม่อยากจะคุยอะไรเยอะครับสมัยก่อนนะผมซ้อมบอลอ่ะ คือมาราโดน่าเปเล่เขาเดาะบอลอ่ะ ผมเดาะไข่ไก่เบอร์สองอ่ะ
นี่ไปไหนมา
แต่ตอนพีคๆก็คือเดาะไข่จิ้งจกอ่ะไม่อยากพูด
นี่ไปไหนมา ไอ้ที่ไหนมา
นี่ต้องมาสอนให้ต้นแปล
เอาขา สามหนึ่งสิบ เอาดัง สองสาม เอาเร็ว นี่
เฮ้ยมองดิ
นี่
มองดิมองโค้ชเดี๋ยวโห
ยัง โอ้โหไม่มองคนแล้วอ้าขาออก
เฮีย
ยืนหลังหน้า ช่างมันพ่อมันไปไหนช่างมันนะเล่นบอลดีกว่า เร็วหนึ่งสองสาม
คือบางต้นเนี่ยผมผมไม่คนจับขาแปรบอลสมัยก่อนนะเนี่ย
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบเอา เอาตรง
อืม
หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยน้ำมันดังเลย เออ หัวเราะ
เดี๋ยวยืนนี่ ขามาข้างหน้า
เดี๋ยวก่อนบอลอย่าเพิ่งเล่น
บอลอย่าเพิ่งเล่นบอลออกไปเลย
บอลอย่าเพิ่งเล่น
เออยืดขาข้างหน้า โหมาข้างหน้าเยอะ ขาหลังตรง จับขาเฉย เออจับขาเฉยนับ อยู่ไก่ภูมิมากก็เหรอ อยู่ไก่ภูมิมากก็เตะไม่ดีไอ้ภูมิอ่ะ
อย่าไปอยู่ใกล้มันมากไอ้ภูมิอ่ะ
ไอ้ภูมิเข้าไปหาเปล่า
อืม
รู้จักไอ้ภูมิไหม ลูกพ่ออ่ะ
เคยดอก เฮ้ย
มันชื่ออะไรวะ
รู้จักจิ้งจกปะ เดี๋ยวเอ็งอยู่กับพี่
เดี๋ยวหนึ่ง
เอ็งจะเดาะไก่จิ้งจกได้
สอง ไม่โกหกดอกไข่จิ้งจกว่าดอกไข่จิ้งจกอ่ะ
เหี้ย ไอ้สัตว์กูเนี่ยเลย
อึ๊บเอาเร็วยกขา ยกขาข้างนึงยกให้ได้
เออ
ปล่อยมือเลย มือยื่นไป ทำไม่ได้
ถนัดถนัดมือไหน
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ ข้างนี้ เออ สอง สามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ้ยเอ้ยได้นี่หว่าหนึ่ง สองสาม
จับจับให้มันถูกเลยจับเหมือนเขาดิ
สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
อันหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวฝน
โยกงี้โยกงี้เร็ว
ฝนเริ่มมาแล้วอ่ะ
โยกงี้เออค่อยๆโยกเออ นี่ทางนี้ย่อ เออย่อหมุน เออ จับ
ซ้อมมาเนี่ย
เร็ว
ซ้อมมาเนี่ย
สอนเพื่อนน้องด้วย
เออ
บอกชื่อน้องด้วยชื่ออะไร เออ
หวัดหวัดดีพี่เขาด้วย
สวัสดีครับเออมายืดนี่
เออ
เดี๋ยวจะได้มีเพื่อนเออ หมุนหมุนหน่อยหมุนหมุนเยอะๆ
บอลอย่าวิ่งเยอะวิ่งเยอะแล้วโง่ เราต้องใช้เบสิกเล่นบอลอะ
เนื้อ เนื้อวันนี้ซ้อมบอลยัง วันนี้ซ้อมบอลมาหรือไปไหนมา ไปมา วิ่งน้องวิ่งด้วยบอลเพิ่งเล่น วิ่งกวยคน ไปปึ๊บมาเร็ววิ่งคนเดียว รอบ เร็วอีกรอบนึง รอบยัง รอบยัง ยังครับ มันมีเพื่อนเล่นหนึ่งเนี่ยถึงจะสร้างหนึ่งเล่น ทำไมเพื่อนก็ไม่นะไม่หนุกหรอก
เวลา เวลาวิ่งจับท่าทางหน่อย
เอามือทำนี้เออ
วิ่งดูพี่เขาวิ่งให้มันแข็งแรงหน่อย
เออ เหมือนพูดเลย อ๋อ สไลด์สไลด์
ไอ้ต้นสมัยก่อนกูเป็นไงวะ
โหเทพแม่งโคตรเก่งอ่ะแม่งเหยาะไข่จิ้งจกให้โชว์ผมอ่ะโอ้
ไอ้เหี้ย ไข่จิ้งจกนี่คือช่วงไม่พีคนะ
เออ
แบบแบบ ถ้าฟิตฟิตก็คือแบบว่าแบบ ไข่จิ้งจกสองลูกอะ ดอกอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยเด็กแม่งงงเลยพูดเหี้ยวะ
โอ้ ผมทำให้ก่อนแป๊บนึง คนดูคน ดูคน ไปต่อเอาเลย
อืม คือตอนนี้ร่างกายก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือ จากไข่จิ้งจกก็จะมา
เหนื่อยป่ะเหนื่อยป่ะ
เดาะ เดาะไข่ไก่เบอร์สองแทน
ระวังมา
ผมกับไอ้ต้นเนี่ย เดาะไข่เนี่ยเหมือนตะกร้อนะเดาะเล่นกันสมัยก่อนนะซ้อมบอลกันนะไม่ใช่พูดเล่นๆนะ
จับจับก่อน
จะหาว่าขี้โม้
จับ จับทีนึง
โอ้
เออแต่น้องเบาจับ จับตรงนี้จับตรงนี้นี่นี่ดูนะ ตัวก่อนเอาคนออก ดูนะ จับ แต่มา จับตรงนี้ ตรงนี้จับ
มึงต้องเอามึงต้องเอามือไปสัมผัสตรงนั้นมันได้รู้สึกว่า
จับนี้ เอาเอาจับแต่มา